รู้ว่าฉันมีเธอแล้ว คอยเป็นที่พักใจ จะรอคอยฉันจริงๆยังไงวะ หุ่นยอยอ สวัสดีครับสวัสดีคุณมิ้นนะฮะสวัสดีพี่ทิพย์ Good evening เด้งหัวหมา สวัสดีคุณโอเอ สวัสดีทุกคน สวัสดีหนูพีทสวัสดีจ้ะ สวัสดีคุณจิตแทรปครับ อ่านถูกไหมนะสวดสวัสดี พี่อาน โมเมนต์สวัสดีฮะ คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสอง ได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียว ยิ่งใหญ่เธอ รู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ วู้ ลูกสาวอ้อนมากไหมคะลูกสาวซนมากค่ะ
อยู่ไหนคะ
ไม่เป็นไรค่ะยังไม่ต้องเอามาก็ได้ค่ะ
ไม่โชว์เหรอคะ
แป๊บหนึ่งค่ะ เกือบอดดูละป้าปิ๊บจะนอนแล้วใช่ไหม ฝันดีล่วงหน้านะครับป้าปิ๊บ สวัสดีฮะสวัสดีคุณบีมครับ พี่กระชาร้องเพลงเพราะมากคุณอมยิ้มขอบคุณมากฮะ อมยิ้มของบุญไออุ่นของเฮียอู้ แฟนคลับน้องบุญใช่ไหม
ใช่
เอ้ยขอบคุณมากนะที่เข้ามาดูนะ พี่ป่านสวัสดีฮะ คุณแอนิเมชั่นสวัสดีครับรอพี่คชาร้องเพลงเพราะๆครับ ร้องไม่เพราะได้ไหมครับ <laughs> เพราะแบบบอกให้ร้องเพราะนี่แบบกดดันขึ้นมาทันทีเลย คุณเจสวัสดีฮะ พี่คชาไปดูหลานม่ายังยังไม่กล้าดูครับ ไม่กล้าดูจริงๆนะ ผมน้ำตาแตกแน่ๆป๊อปคงป๊อปคอร์นกระจายหมดอะ
เหลือ
เอลลี่ คุณแอมสวัสดีฮะไฮ อายุ หนูไปดูมาแล้วร้องไห้แบบเหม่อ <laughs> ถ้าคนอื่นร้องไห้แบบเหม่อ ฉันว่าฉันไม่เหลือแน่นอน เฮ้ยโพโพไปดูเป็นเพื่อนไหมเราแฮปเราสายป๊อปคอร์น แค่ teaser ก็น้ำตาแตกแล้วจะไปดูยังไงให้ไหว เธอบอกให้ฉันไปดูฉันก็เข้าใจ แต่ส่วนลึกของในหัวใจ กลัวมันจะทนไม่ไหว เมื่อเห็นหน้าใครคนนั้นที่ลอยเข้ามาข้างในหัวใจ โอ้เธอ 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 เข้าใจฉันที่ได้ไหม คุณ เอ็น ที เอ็น ที โอ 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 ช่วงนี้ฟังเพลงไหนบ่อยๆบ้างคะ ช่วงนี้ฟังเพลงไหนบ่อยๆ ช่วงนี้ฟังอยู่หลายเพลงที่ฟังบ่อยๆเหรอ ฟังเจฟครับ ซ่อนไม่หาครับ ฟังบ่อยครับ เปิดแบบฟังทุกเช้า ขอบคุณโมมิวฮะ ขอบคุณนะจ๊ะ เพราะของปลอมๆอย่างฉัน ใช้ทดแทนเท่านั้น แววตาของเธอบอกฉัน รู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไง ก็ยังคงเป็นเขา วันใดที่เธอมีเงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของจริง ของ จริง ของจริง Ah, I love this song.
มันตัวแสบจริงๆแสบแสบแสบ
ผมชอบพูดโกหกบ่อยจนเป็นอาจิน ผมชอบชื่อคุณมากเลยว่ะ ขอบคุณครับพี่ติดตามแต่ Academy Fantasia เบยครับ ว้าว ไม่เด็กแล้วนะฮะ <laughs> ไม่เด็กแล้วนะนาย ทักมาพูดคุยกันได้นะ ขอบคุณพี่เจี๊ยบสำหรับดอกกุหลาบฮะ ขอบคุณนะ ขอบคุณป้าปิ๊บจ้ะ พี่คชามี เอ เค เอ ไหม เอ เค เอ คชา ใช่ ไม่มีครับผม พี่คชาดูหลานม่ายังเนี่ย
เขาคงจะป้ายยาให้ไปดูหลานมาเหรอ
อยากให้ดูหลานมา เธอนั้นบอกให้ฉันไปดูหลานมา แค่เธอไม่รู้เมื่อฉันได้ดู ฉันกลัวจะมีน้ำตา ฉันเชื่อว่าดูหลานมา ฉันจะมีน้ำตา
<laughs> เราเหมือนแบบว่าพี่เสกหรืออะไรอย่างงี้
กลัวทำไมมีเพื่อนร้องไห้ทั้งโรงกลัวคิดถึงอาม่าไง แค่นั้นเลยครับ กลัวแค่นั้นเลย แมวงอกเหรอทาสเล่าหน่อย ไอ้ชาอยู่ไหนนะ
อยู่นี่
กิฟมี อวดลูกเลยแล้วกัน เขาทำมาให้เราคิดถึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราเรารู้สึกว่าเราคิดถึงอยู่แล้วเว้ยถ้าไปดูมันยิ่งกระตุ้นจนแบบเราเรากลัวเราจะคิดถึงเกินไปอ่ะ ให้ตายเถอะ หรือชีวิตนี้ฉันก็ควรเกิดมาเพื่อได้ดูและเพื่อร้องไห้กับมันเพื่อซึมซับเพื่อคิดถึงกับมันไปนะ
เองเองอย่าไปคิด
เฮ้ยซันซ่า โอ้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 ร้องร้องร้อง
โอ้ เราชอบจังเลยค่ะ
ป้าป๋าอยู่นี่ลูก ซันซ่า ป้าป๋าอุ้มตูดป้าป๋าอุ้มป้าป๋าอุ้มค่ะป้าป๋าอุ้มไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยลูกขา ลูกขาลูกขา อืมยังไงอ่ะ หนูจะไปไหนอ่ะ
มันจะจบ
หนูไม่ชอบเหรอ หนูไม่อยากออกกล้องเหรอลูก อืม อืม ไม่อยากออกกล้องเป็นเพื่อนป้าป๋าหน่อยเหรอลูก
มีลูกสามตัวไม่มีตัวไหนชอบออกกล้องเลย
อืม <laughs> ซันซ่า โอเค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 เดี๋ยวป้าปล่อย
นี่ได้ได้เมื่อกี้ไม่ถนัดเฉยๆเมื่อกี้หนูไม่ถนัดนี่เห็นไหมถนัดแล้ว
อืม อืมฮึ อืมฮึอืมฮึอืม ฮึอืมฮึอืมฮึ อืมฮึอืมฮึ อืมฮึ อืมฮึอืม อืม ไม่มองกล้องเลยลูก เป็นไรคะอืม
ฟินนะ
น้องกี่ขวบคะสี่เดือนครับ
ไม่ได้นับสามหรอสี่เหรอ
สี่ครับ โอเค โอ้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 
โอ้แม่ค่ะโอ้โอ้ อย่ามาจับ
ตาสวย พันธุ์เดียวกันหมดปะคะใช่ครับสกอตติชเหมือนกันหมดครับ พี่กระชาร้องจำนวนให้ฟังหน่อยขอรอบหน้านะครับ เคยฟังแล้วแหละแต่ยังร้องไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวจะมั่วเมโลดี้เขาอยากร้องแบบเพราะๆแววซ่ามีไหมครับน้องซันซ่ามีนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับที่ผมเห็นนะ ทำ cover เลยได้ไหมฮะ น้องกินเก่งไหมซันซ่ากินเรื่อยๆครับยังไม่ได้กินเก่งขนาดนั้นนะที่ผมดูนะ ขอบคุณคุณโอเอครับ น้องน่ารักขอบคุณฮะ น้องซนไหมไม่นะ ซนน้อยกว่าพี่ๆ น้องอาจจะดูเชิงก่อน ก็เป็นได้ น้องไม่แสดงให้ป้าเห็นหรือเปล่าว่าโซนรอก่อนก็อาจจะเป็นได้ครับอันนี้ไม่รู้ อันยองตอนดึกครับคุณหมวย ชื่อเหมือนแม่ผมเลยอะ
เสียวไส้ขึ้นมาทันที
อืม แอบเก็บความในใจ ไว้ภายในแว่นเรแบนสี ดำ ไม่ให้ใครรู้ว่าข้างในนั้น ฉันนั้นแอบมีน้ำตา แสงทำเป็นยินดี ทั้งที่หัวใจข้างในมันชา แกล้งยิ้มออกมา บอกเธอว่าไม่เป็นอะไร แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเรแบนสีดำ แอบมองเธอยิ้มให้ชายคนนั้นช้ำก็ต้องเก็บไว้ สิ่งเดียวที่สำคัญคือฉันไม่เคยได้บอกเธอไป ว่าภายในใจ ฉันคิดอะไรเกินเลย แน่เพลงอะไร เพลงนี้ชื่อเพลงว่า แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเรแบนสีดำ
มาหนึ่งท่อนเลย
ของดีครับเพลงนี้ เอาเรื่องว่ะร้องเพลงแล้วคนลดใช้ได้อยู่
เธอใส่หัวข้อผิดไง
ฉันใส่หัวข้ออะไรไปอ่ะ
แชทและสนทนาอะไรสักอย่าง
เอาเหรอ
แชทและสัมภาษณ์
มันเปลี่ยนหัวข้อได้ไหมนะ
ไม่รู้
Topic couldn't change during review ว่าไม่เป็นไรไว้รอบหน้า โอเคแล้วลงแล้วเข้าใหม่นะ